ทุกคนวันนี้มาทานข้าวซอยแล้วก็ขนมจีน นี่ หน้าตาประมาณนี้เลย นี่ น่ากินมากๆ อันนี้เราลองทุกเมนูในร้านมาแล้วนะครับ ร้านอยู่ที่เอ่อ เดอะซีซั่นมอลล์ ชื่อร้านหนมเส้น แม่อัมพรนะ นี่น้ำยาต่างๆก็อยู่เป็นหม้อเลย ถ้า คุณป้าเขารู้สึกว่ามันไม่ร้อนเขาจะอุ่นให้ด้วยนะ ดีมากๆเลย นี่ หน้าตาคร่าวๆประมาณนี้ ไป เดี๋ยวไปดูทีละเมนูกัน เริ่มที่ข้าวซอย เราบอกได้เลยว่าเราชอบนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้หรอกนะว่ามันแบบถูกต้นตำรับไหมอร่อยไหม และที่ดีที่สุดของร้านนี้เลยก็คือแทบทุกเมนูเนี่ยไม่เผ็ดเลยนะครับ อันนี้ หกสิบบาท ก็จะได้หนึ่งน่องไก่ แล้วก็นั่นแหละ ตามที่ข้าวซอยควรจะมี ครบทุกอย่าง รสชาติไม่เผ็ด กลมๆ อร่อยดีสำหรับเรานะ พอเราไม่รู้เราก็ข้าวซอยจริงๆเนี่ย มันต้องเป็นยังไง แต่นี่คือชอบมาก นี่หน้าตาประมาณนี้เลย แล้วก็เมนูที่สอง ขนมจีนน้ำยากะทินะครับ นี่ก็จะมากับลูกชิ้นปลา อ่า เราไม่แน่ใจแล้วกันนะว่าเป็นปลาอะไร แล้วก็มีเนื้อปลาขูดนะครับ เยอะพอสมควร ถือว่าใช้ได้เลย และที่สำคัญคืออันเนี้ย เรานะไม่กินเผ็ด และเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเผ็ดอะไรเลย มาถึงเมนูที่สามนะ เขียวหวานไก่นี่มีเนื้อไก่มาให้เป็นชิ้นๆเลยนะ แล้วก็มีเลือดก้อน ซึ่งเราถือว่าดีมาก เพราะว่าเนื้อไก่นี่แหละ ที่มันมาเป็นชิ้นๆแบบเป็นคำๆเลยอะ ไม่ใช่แบบ ชิ้นเล็ก ซึ่งเราไม่ชอบนะ แต่นี่ชิ้นใหญ่ได้เคี้ยวเลย ดีมากนะครับ รสชาติก็ไม่เผ็ด เน้นหวานๆกลมๆ อร่อยดีสำหรับเรานะครับ ถ้าคนกินเผ็ดอาจจะไม่ชอบร้านนี้เท่าไหร่นะ นะ แล้วก็มาถึงน้ำเงี้ยวนี่เราชอบมากเลย รสชาติเปรี้ยวนิดๆ เค็มหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีหวานแกมนิดๆ ไม่เผ็ดมากนะครับ และที่สำคัญคือนี่ มีซี่โครงหมูให้นิดนึง แล้วก็มีหมูก้อนเลือดพอสมควรเลยนะ ซึ่งหมูก้อนเนี่ยเป็นหมูสับ อร่อยมาก เราชอบมากเลยสำหรับน้ำเงี้ยวร้าน แม่อัมพรอันนี้นะครับ นี่เครื่องเขาก็มาแบบ จัดๆเต็มๆ และเมนูสุดท้าย เมนูเดียวที่เราถือว่าเผ็ดเลยสำหรับร้านนี้กินแทบไม่ได้ก็คือ น้ำยาป่า จริงๆมันอาจจะไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะ แต่เราเป็นคนไม่กินเผ็ดนะ เขาก็จะมากับนี่ลูกชิ้นปลาเลือด แล้วก็เท้าไก่นะครับ คุณป้าเรียกเท้าไก่นะ แต่ป้ายก็เขียนนั่นแหละ ตีน <laughs> เผ็ดสำหรับเรานะ กินไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะ เพราะเราไม่ชอบกินเผ็ด แล้วก็ร้านนี้นะ ใครไม่เอาเท้าไก่บอกได้นะครับ เขาก็น่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นให้แหละ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปก็ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ร้านนี้ชื่อขนมเส้นแม่อัมพรอยู่ เดอะซีซั่นมอลล์ สนามเป้านะทุกคน